Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนจะไปตุรกีนั่นเองนะคะ
ตื่นเต้นมาก
ใช่ก็คือคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการนับเขาดาวน์ก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินไป
ใช่แล้ว
ตุรกี
หมาเห่าอะไรป๊าป๊า
ตื่นเต้น คือแบบ
อันนี้ตื่นเต้นนี่ตื่นก่อนเต้น
ตื่น ป๊าป๊า <laughs> นะ
เออ ไม่ใช่ละ
คือต้องบอกก่อนว่าเราอะตื่นเต้นกันมากเพราะปกติอะคือการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศมันเป็นเรื่องแบบปกติของครอบครัวเรามาก
อืมเพราะว่า
อย่างต่ำๆปีหนึ่งต้องมีแบบสองสามหน
ถูกต้อง
ถูกปะ
ใช่ อันนั้นคือขั้นต่ำแล้วก็แบบ คือเข้าออกเป็นว่าเล่นนะคะ แต่ว่าสองปีนี้ก็คือตั้งแต่โควิดมาเนี่ย ไม่ได้ไปไหนทางนั้นเลย
อ่าสวัสดีค่ะ
ก็คือแบบ <laughs>
อ่าพอแล้ว
คิดถึงการไปต่างประเทศมากๆนะคะ ก็เลยทริปนี้จะเป็นทริปที่ตื่นเต้นเป็นพิเศษเนาะ
ต้อง
ก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปนี้ก็น่าจะตื่นเต้นกันเยอะๆ เยอะแบบเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เรามีถ่ายคลิปจัดกระเป๋าไปแล้วเนาะ ก็สามารถไปดูได้นะคะส่วน
ใช่แล้วค่ะ
คลิปนี้เดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะทำกันก็เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันดีกว่าค่ะว่าจะไปทำอะไรบ้างนะคะ อ่ะก็ตอนนี้นะคะ ภารกิจแรกของเราก็คือ เราตอนนี้อยู่ที่โรงแรมอิสตินแกรนด์นะคะ ก็มากินห้องอาหาร กาเซลนั่นเองเนาะ ก็มาอัดไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าที่ตุรกีเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นแบบแบบตะวันออกอะ เข้าใจว่า <laughs> แล้วมันก็จะแบบแขกๆนิดนึง ซึ่งไม่รู้กินได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาอัดอาหารไทยญี่ปุ่น หรือแบบอะไรก็ตามมาก่อนนะคะ ก็คือมากินฉลองวันเกิดอาม่านั่นเองเนาะ ก่อนไปก็เดี๋ยวไปตักกันค่ะ โอ้ช็อกโกแลตฟองดู อ่ะก็อาหารญี่ปุ่นไม่รู้ว่าไปถึงตุรกีจะมีหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมากินอัด
เออเออเออเอาปลาหมึกทั้งตัวเลยแล้วกันเยส
โอ้ย
ฮะ
เอา
เอาปลาหมึกทั้งตัวเลยครับเซฟอ่าเอาไหม
เอ้ย ตัว
<laughs> อ๋อ
เอ้ยเอาปลาหมึกแซลมอนแล้วก็อันนี้คืออะไรอะคะ
แปลว่าอะไรคะ
เอาหนูขอชิมชิ้นเดียว
อ๋อ ในจานนี้เลยนะฮะนี่แล้วตรงนี้ก็มีเป็น
แต่ว่าคำ
ซูชิต่างๆเนาะ
ได้
อ่าโอเค
นี่มาแล้วจานแรกของเรานะคะ อาหารญี่ปุ่นล้วน เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ คือแบบโหยหาอาหารญี่ปุ่นหนักมาก
ไม่ไม่ไม่แห้งนะมันเหมือนกับน่าจะห่อเลือดประมาณนี้
สุดยอดจริงๆ สดมาก
น้องเจนอร่อยไหม น้องเจน อร่อยมากเหรอ กินให้ดูได้ไหม อืม มามามาพร้อมอะไรฮะ
ปลาหิมะ
โอ้ที่นี่มีปลาหิมะด้วยนะคะ เห็นแต่ปลาหิมะไปไหนฮะ
อ่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังมีเป็น seafood on ice นั่นเองเนาะ ก็คือ วางกันเยอะๆอย่างนี้เลย ยั่วๆ
มีปูยักษ์ด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะปูอลาสก้าขาปูยักษ์
ตักไปเลยค่ะ
ของโปรด
เรียบ กินให้เรียบ
เรียบเรียบ
ทุกคนคะ เราเจออย่างหนึ่งน่าลองค่ะ คือเมื่อกี้เราได้ไปตักมาอีกจาน ซึ่ง
อืม
ทุกคนเห็นนี่ไหม มันมีชีส มีแครกเกอร์ แล้วก็มีพวกแบบ Parma ham เพปเปอโรนี่ แล้วก็แบบอะไรต่างๆ แฮมอะไรพวกนี้เยอะมากนะคะ กับชีส ซึ่ง เคยเห็นคนกิน เราก็จะเลยมาลองกิน แต่ว่า ยังดีที่ไม่ได้หยิบ blue cheese มานะคะ มันกลิ่นแรงมากเลยเมื่อกี้เดินผ่าน อ่ะ เราจะมาลองกินกันนั่นเอง เริ่มจากแครกเกอร์ ชีสนะคะ หยิบไม่ขึ้น ร้องไห้ ชีส แล้วก็ แฮมแล้วกัน น่าเกลียดมาก ดูดิ หยิบขึ้นมาได้แบบ แฮมลอยนะคะ มาชิมกัน เต็มปากเต็มคำมาก แก้มตุ๋ยแต่อร่อย อืม เข้าใจชีสแล้วค่ะทุกคน อืม ดีแบบดี อร่อยมาก แต่บอกว่าเมื่อกี้ใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยนะ อืม จัดอีกสักคำ มันโปกอืม
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นทีเด็ดเลยก็คือ เฟอร์กานั่นเองนะคะ ก็คือแบบ
ไม่อั้นเลยทีเดียว
อร่อยมาก
อืม
ยังไม่ได้กินนะแต่อร่อยมาก
เอาใจเย็น
มา มาชิมเฟอร์กากันค่ะ ฟินละมุนลิ้น คลิปนี้นี่ สงสารคนดูมากเลย มานั่งดูเรากิน แบบว่า
<laughs> ไม่ ถ้าอยากกินเนี่ยก็ตามมากินได้นะ ที่ แกรนด์อิสติน
อืม
สาทร โอ้โหอิสตินแกรนด์สาทร
ก็
โอเค <laughs>
อร่อยมากๆ มากินทุกคนเชื่อ ต้องกินแล้วแหละ ของคาวเสร็จแล้วเราก็มาต่อด้วยของหวานนะคะ เป็นมูสช็อกโกแลต แล้วก็มีสตรอเบอรี่กับ white chocolate ปักข้างบน
ให้มันชิมไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อย อร่อย ก็ขอบ
อร่อยมากทุกคนต้องมาแล้วแหละ
นี่
น้ำหนักไม่ขึ้นให้รู้ไปนะคะ ก่อนบินเนี่ย <laughs> ก็
มาใหม่
จริงๆเมื่อกี้เรากิน แบบว่าจานที่แบบมีชีสอีกแบบ
มาไหมอร่อยไหม
กองหนึ่งอะโหคืออิ่มมากนะคะ ก็ พอกรุบกริบเนาะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่า
ป๊าป๊าตักให้
ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็คือกลับบ้านมาแล้ว ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะคะ ก็คือนอนไม่หลับตื่นเต้นมาก พรุ่งนี้บินแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว น่าจะไปข่มตานอนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าป๊าป๊าจะปลุกเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้แบบ ตื่นขึ้นมาแล้วก็กลางคืนจะได้ง่วงๆเนาะจะได้แบบหลับบนเครื่องบินยาวไปเลย อืมก็ ไปเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าค่ะไป เช้าอีกวันนะคะ ก็คือมีภารกิจนั่นเองก็คือการ อาบน้ำหมาแล้วก็เป่าขนนั่นเองนี่ ฮะ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่อยู่บ้านอีกเป็นเวลายาวนานนะคะ เราต้องอาบน้ำหมาก่อนเพราะแบบ เน่าไม่ไหวแล้ว แล้วก็ตอนนี้สภาพเกดก็คือเน่าไม่ไหวแล้วเช่นกัน เพราะว่าแบบตื่นมายังไม่อาบน้ำนะคะ ตื่นมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งเพราะว่าป๊าป๊าปลุกเช้า แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งฉันก็คือ สภาพเละเทะเน่ามาก ก็เดี๋ยวไปเป่าขนหมากันค่ะ เรามาดู อะไร อาบน้ำหมา
หมา
ยูโรอาบน้ำนะ เราคนนี้อะไรอ่ะเกณฑ์ดีไหม
เยี่ยมมาก เดี๋ยวรอ
ทุกคนคะ ก็อันนี้เป็นการเขาน์ดาวน์สามหรือสี่ชั่วโมงก่อน ก่อนบินนะคะ ก็ กำลังไปสนามบินนั่นเองเนาะอืม
สี่ชั่วโมง
ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศนานมากสองปี
ไปประเทศอะไรคะ ไปประเทศ
ไปตุรกีครับ เกณไปไหน
กับจอ
เกณไปประเทศอะไร
ตุรกีกับจอร์เจีย
ให้เกณตอบ
อ้าว
เกณไปประเทศอะไรอ่ะ
ไป
รู้ไหม ไปไหน
ตัวอะไร
กากาเก กับกับประเทศจออะไร
<laughs>
โอเค จอร์เจีย
อืม เออ ก็ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินแล้วกันค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามบินแล้วนั่นเองเนาะ ก็คือ
หน้าเคาน์เตอร์แล้ว
ถูกต้อง วันนี้เราบินกับสายการบิน Turkish Airlines นะคะ
นี่นี่นี่ดูดูมีคนอยากออกกล้องหนึ่งอัตรา
ไปไหน ไปเที่ยว
มา
ก็จากไทยไปเป็นเวลาเท่าไหร่ สิบเจ็ดวันนะคะ ก็ไปเที่ยวกันทริปแรก ตื่นเต้นจังเลย ก็เดี๋ยว อ่ะ เรา จะไป เปิดคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ เป็นคลิปแบบว่า vlog ขึ้นเครื่องบินไปเลยแล้วกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บะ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